ขี้ลืมบ่อยๆ สัญญาณเตือนจากสมอง ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเนี่ยมองว่าความจำเนี่ยเกี่ยวข้องกับลมในสมอง ถ้าลมไหลเวียนผิดปกติ หรือว่าพลังลมเนี่ยไหลย้อนขึ้นศีรษะมากเกินไป สมองก็จะล้า สมาธิจะหลุด จดจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ รวมถึงระบบไตเนี่ยก็มีส่วน ในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าสมองเนี่ยจะต้องใช้พลังจากไตในการหล่อเลี้ยง ถ้าไตอ่อนแอ สมองก็จะขาดแรงเหมือนกัน อีกสาเหตุหนึ่งก็คือม้ามอ่อนแอหรือว่าม้ามชื้น ซึ่งหมายถึงระบบย่อยที่ทำงานไม่ดี ส่งผลต่อการดูดซึมอาหารไปเลี้ยงสมอง ทำให้รู้สึกเบลอ สมองไม่ค่อยปลอดโปร่ง จิตใจเองก็มีผลนะคะ ถ้าเราคิดอะไรเยอะเกินไป หรือว่ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องในอดีต หรือว่ากังวลในอนาคตเนี่ย สมองก็จะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว แล้วความจำก็จะค่อยๆ ลดลง สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเริ่มจากง่ายที่สุดเลยก็คือ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ตั้งใจฟัง ตั้งใจมอง เวลาทำอะไรก็ให้จิตอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้จริงๆ สมุนไพรที่จะไปช่วยเรื่องความจำก็มีนะคะ อย่างเช่น แปะก๊วย ไปช่วยกระตุ้นเลือดไปเลี้ยงสมอง ใบบัวบก ช่วยลดความร้อนในสมอง แล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของการจดจำ อาหารที่ควรจะกินบ่อยก็อย่างเช่น ปลาเล็กปลาน้อย งาดำ ฟักทอง ไข่แดง น้ำมันงา หรือว่าอาจจะลองแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอน ก็จะไปช่วยลดลมในศีรษะ ควรนอนให้หลับสนิท 7-8 ชั่วโมงทุกคืน แล้วก็อย่าลืมปิดมือถือก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ